iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
มานี่
โอ้โห 40,000
อันนี้คือสองรายการนะ
40,000 ให้เต็งลืมได้เลยดีกว่า
ค่ะ ซ่า
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเกล้าแต๊วแหน่วนะครับผมคือวันนี้แบบร่าเริงอะครับทุกคนต้องได้เสียตังค์วันนี้ก็เลยแบบร่าเริงอะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่ 19 นะครับผมวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับวันนี้เป็นวันลอยกระทงพอดีตอนนี้เวลา 5:36 น.นะครับคือ 5 โมงเย็นแล้วผมเพิ่งเลิกจากโรงเรียนมาซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างนะครับผมห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์คือวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์แนนนะครับทุกคนเซอร์ไพรส์อะไรรู้ไหมทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเห็นหน้าปกไปแล้วใช่ไหมนั่นแหละก็คือผมจะมาเซอร์ไพรส์ก็เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคน iPhone 13 Pro Max นั่นเองนะครับเห็นแนนมันบ่นว่าอยากได้ตั้งแต่มันเปิดตัวแล้วแหละก็เลยว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันนี้พอดีนะครับทุกคนก็คือวันนี้จะมาเข้ามาถามเขาว่าเขาเปิดให้จองยังนะครับเพราะว่าเห็นช่วงข่าวช่วงหนึ่งว่าเขาปิดการจองนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยมา sample ดูแนนไม่รู้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่จะมาเซอร์ไพรส์แนนตอนแรกก็คิดอยู่นะครับทุกคนว่าจะซื้อให้หรือเปล่านะครับพอดีแนนก็แบบมีปัญหาด้วยแหละครับทุกคนเวลาถ่ายคลิปแนนขายสินค้าออนไลน์นะครับเวลาถ่ายคลิปรีวิวสินค้าต่างๆหรือถ่ายรูปบางครั้งมันต้องเก็บไว้ในโทรศัพท์แต่อันนี้ถ่ายไปไม่นานนะครับทุกคนก็เตือนว่าความจำเต็มผมก็เลยตัดสินใจไหนๆแนนก็อยากจะได้ผมก็เลยเดี๋ยวมาดูให้วันนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้ไม่ได้มาอวดรวยหรือไม่ได้มาอวดว่ามีตังอะไรนะครับทุกคนก็คือเราก็สองคนก็ทำงานนะครับผมต่างฝ่ายต่างทำงานตอนนี้แสงจะหมดแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าผมรีบเข้าไปในห้างก่อนนะครับเดี๋ยวแนนมันจะสงสัยอันดับแรกต้องใส่แมสก่อนตอนนี้ไม่รู้วันปิดยังนะไม่น่าจะปิดหรอกเนาะเพิ่ง 5:30 เองเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ามันมีสีไหนให้จองบ้างนะครับไปโอ้โหมีคนมาดูเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็คือรอพี่ครับผมว่าจะมาจอง iPhone 13 Pro ครับ
โปรธรรมดา
Pro Max ครับ
Pro Max จะได้เข้าสู่ไหนครับมีของครับรับเลยไหมพร้อมรับไหม
ตอนนี้มีของไหมครับ
มีครับมีสี solar blue สีกาไฟสีทอง
ถ้าซื้อนี่ก็คือได้ไหมครับวันนี้
ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยไหมวะถ้าพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
จองไว้ก่อนได้ไหมถ้างั้นพรุ่งนี้ค่อยมาเอา
เพราะว่าผมนึกว่าจะต้องจองประมาณ2 อาทิตย์เพราะว่าเคยบังเอิญเคยมาถาม
มันเพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรก
จองไว้ก่อนก็ได้ครับ
จองไว้ก่อนนะมาจำเงินไหม2,000เลยนะ
จำก็ได้ครับผม
มีเรามือแปะ
โอเคครับเดี๋ยวผมต้องทำการจองไว้ก่อนนะครับทุกคนตอนแรกนึกว่าจะได้ประมาณ2 อาทิตย์เพราะว่าเคยแบบบังเอิญมาถามนิดนึงนะครับช่วงเปิดตัวแต่ก็คือของตอนนี้ของมีแล้วเดี๋ยวผมจองกันเลยนะครับโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวโอนมัดจำนะครับพี่
ไป
โอ้
ไลฟ์สดแล้วครับไปทำวิดีโอ
อันนี้ไปทำวิดีโอถ่าย vlog อยู่พี่
อ๋อสบาย
ไปเซอร์ไพรส์แฟนครับ
อ๋อโอเคโอเค ซื้อใช้เองไหมหรือให้แฟน
อันนี้ซื้อให้แฟนครับผมเอาสีไหนดีครับ ส่วนมากผู้หญิงเขาชอบสีไหน
มันแล้วค่ากันไปอ่ะส่วนมากทองแม่งก็สีเนี้ย
มันราคาเท่าไหร่ครับพี่ 246,000แล้วต้องซื้ออะไรเพิ่มไหมครับ
46,900 ใช่ใช่ ก็มีแต่อะแดปเตอร์หูฟังพวกนี้แหละ
อะแดปเตอร์ไม่แถมแล้วครับแล้วถ้ารวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
มานี่
โอ้โ 47,590นะครับ
อันนี้คือสองรายการนะ ยังไม่รวม ยังไม่รวมฟิล์มกับเคสอีกนะ
โอเคงั้นเอาเป็นสีนี้นะครับพี่ทำการจองแล้วตอนแรกก็นึกว่าจะจองประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะครับแต่ก็คือมาถึงพี่เขาบอกว่ามีของแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมารับไปเซอร์ไพรส์แนนเลยนะครับทุกคนตอนแรกว่าจะซื้อไปวันนี้เลยกลัวมันผมยังไม่เตรียมแผนการอะไรเลยมันรีบเกินไปอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้จะเข้ามารับ โอเคครับผมก็อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับเป็นวันที่เราจะต้องไปรับ iPhone 13 Pro Max ของเรานั่นเองที่ทำการจองไปเมื่อวานนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นอันนี้ให้ดูทุกคนเมื่อกี้แนนมันนอนหลับผมก็แอบบอกว่าจะเอาลำโพงไปคืนเพื่อนนะครับไปก่อนนะ ไปก่อนนะ ไฟไหม ปิดไฟไหม โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็รีบไปเอาน้อง iPhone ก่อนนะครับทุกคนก็ตื่นเต้นเลย ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์สตูดิโอ7แล้วนะครับผมศูนย์ของ Apple นั่นเองนะครับผมไปทำการไปกดเงินมาแล้วนะครับเมื่อกี้กดเงินมาประมาณนี้ครับทุกคนก็คือกดมาใช้ด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวรอเมื่อกี้เข้าไปติดต่อพี่เขาแล้วผมทำการแกะแล้วเมื่อกี้ โหอย่างสวยอ่ะ สวยจริงกระทัดลืมอะ <laughs> กระทัดมือมากท่านผมซื้ออีกเคียงหนึ่งรถบ่ครับ
บ่ครับบ่ครับ
ต้อง test กล้องก่อนใช่ไหมเดี๋ยว test กล้องก่อนดับแรกโอ้โห กล้องอย่างชัดอ่ะโอเคครับพี่เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับทุกคนก็ได้มาแล้วนะครับนี่ iPhone 13 Pro Max น่าจะหาโอกาสเซอร์ไพรส์แนนนะครับกลับไปโทรศัพท์ใครเอ่ยนี่รอรับได้เลยนะครับแนนโนะทุกคนแนนโทรมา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 ฮัลโหล
อยู่ไส
นี่เราจักหน่อยกำลังกลับนี่
อยู่ไส
น้ำมูลเหรอ
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดจังกำลังคุยกันนี่แหละกำลังสิกลับจังหน่อยนี่ตื่นแล้วบ่
คุยเรื่องหยัง
โอ้คุยเรียงนี่ล่ะคุยเรียงไปโรงเรียนนี่ล่ะเที่ยวจังใดกันคุยเรียน
เย้ ย
เยอะยัง คุยเล่นน้ำกันนี่ล่ะ
กูอาบน้ำก่อนดีกว่า
เออพออาบ วันนี้เดี๋ยวเขามีเกมมาให้เต็งเล่น
โอ้ยเกมยังอีกล่ะ
เกมอีกแล้วอันนี้เป็นเกมแบบความรู้สึกอ่ะมอบความรู้สึกให้กันอะไรประมาณนั้นก็คือจะให้ปิดตาแล้วก็บอกรักบอกรักโดยไม่มีคำว่ารัก
อ๋อ เอ้าที่บอกว่าจังไหน
ตัวอย่างเช่นเธอคือคนสำคัญนะฉันแบบขาดเธอไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ กูเงินหลาย
ถ้าคนมันรักกันจริงๆมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับทุกคนแบบ
เออก็ไม่ต้องพูดไง
คนที่โดนบอกรักจะต้องปิดตาจะทำให้คนนั้นเขินจนได้นะก็คือถ้าเต็งบอกรักเขาเขาต้องเขินจนได้ก็จะสำเร็จถ้าเขาเขินปุ๊บเขาก็จะบอกคืนนะ
อ๋อ เขินคือยิ้มแต่
อารมณ์แบบเขินนะอารมณ์แบบเขินนะก็รู้ได้นะ
ปิดตาทำไมทีเนี้ย
จะฟังแต่เสียงไงก็คือจะใช้เสียงแบบฟังว่า เขาบอกรักได้โอเคไหมโอเคไหม
โอเคให้ใครก่อนเนี่ย
เอาเขาก่อนก็ได้อ่ะ
ห้ามเก้าเขินเนาะ
ห้ามไม่เขินนะ
มาหนึ่งสองสามเธอคือดวงใจของฉัน เอ๊ะก็ไม่เขินเลยอ่ะ
เอ้ามันยังไม่ถึงที่สุดไง
ก็คือดวงใจของเขา เขาดีใจที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นและเขาก็มั่นใจว่าก้าวจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้ชีวิตคู่ของเรามีความสุขที่สุดโอเคไหม นั่นก็ยิ้มได้อยู่นิดนึง อ่ะ ไฮโซโลอ่ะ
ซึ้ง ซึ้ง น้ำตาหงด้วย ซึ้ง
แล้วมึงไม่ยิ้มล่ะ
โอเคโอเคโอ้โห
เอามา
นี่ไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนอยากรู้สึกแบบนี้เฉยเราไม่ค่อยได้แบบทำคลิปแบบนี้ก็อยากเก็บไว้ดูด้วยนะครับต่อไปก็เป็นตาของเขาแล้วใช่ไหม
อ่ะนี่
โอเคนะ
เขาไม่ยิ้มหรอก
กินน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยกินน้ำอีกแล้วมึงมีแผนแล้วเนี่ย
รอหลับตาหลับตาก่อนหลับตาแป๊บนึงแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ มึงมีแผน
กินน้ำก่อนห้ามดูหลับตาหลับตาจริง
เฮ้ย ห้ามเอาน้ำมาสาด
ห้ามมองแล้วกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอามากินด้วยดิน้ำ
เดี๋ยวค่อยกินเราถ่ายคลิปก่อนก็ได้ค่อยกินเอากินนานแล้วเมื่อกี้
บีดเมื่อกี้มันก็โดนตีไทยทำเป็นเก่ามากแต่มึงก็โดนตีไง
โอเคพร้อมยังหลับตามึงห้ามมองนะเนี่ย
บ่ได้มอง
หลับตาดีๆ
รับอยู่นี่
หลับแล้วใช่ไหม
แย่แต่เดี๋ยวให้ปากก็ยิ้ม
ก็เขาก็อยากแบบ
ยัง
<laughs> โอเคโอเค
เฮ้ย
เอาให้เต็งลืมตาเลยดีกว่า
ห่า ซ่า ของใครอ่ะ โอ้
<laughs> อะไรนี่ซื้อให้ไงนี่ เห็นไหม อะไรเอ่ย
ถ้ามันแพงอ่ะ
อ่ะ ก็เห็นเต็งว่าอยากได้ก็ช่วงนี้เห็นแบบมีปัญหาไงก็เวลา ทำงานเวลาซื้อถ่ายของออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็เห็นแบบเต็งมีปัญหาก็อยากจะซื้อให้ก็เป็นเงินที่ ก็เต็งก็ช่วยเขาถ่ายคลิปด้วยแหละ ก็เป็นเงินคล้ายๆว่าอาจจะเป็นเงินเราสร้างมาด้วยกันด้วยแหละเขาก็เลยอยากจะตอบแทนให้โดยการซื้อนี่สวยไหมครับทุกคน เอาร้องไห้ทำไมอ๋อจริง
เอ๊ะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมมึงร้องไห้อยู่เลยเนี่ย
iPhone 13 Pro Max ใช่ไหม สีฟ้านี่สีฟ้ากี่จิกอะ
264 จิก
256 จิก
เอ้ยเอาเหรอ
อะ ซื้อตอนไหน
ทำไมร้องไห้อ่ะเอาให้ฉีกเมื่อกี้เขาแกะมาแล้ว
มันได้ถุงมาไหมอะ
ฮะ
ถุง
ได้ถุงมาเดี๋ยวถุงมาให้
อ๋อ มันแพงไม่ใช่เหรอเท่าไหร่50,000ใช่ไหมโอ้ ของศูนย์ใช่ไหม
ของศูนย์ด้วยซื้อที่ศูนย์
ก็สั่งตอนไหนอ่ะ
นี่
ไม่ มันบอกโห สี่อ่ะมันมีหูฟังไหมอ่ะ
47 ไม่มีหูฟังต้องไปซื้อเองยังไม่ซื้อจะมีแต่อะแดปเตอร์มาให้
ฮะ เอาวันนี้ไปซื้อเหรอ
ใช่
เอาซื้อมือนี้เลยมือนี้เลยเตี๋ย
ไปดูเมื่อวานแล้วแต่ก็คือ ไม่ได้จองมันมีของอยู่ตอนแรกว่าจะไปจองให้เมื่อวานบังเอิญมีของอยู่เขาก็เลยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะครับ
เตี๋ย
ตอนแรกว่าจะเอามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ก็แบบมันค่ำที่เขาไปค่ำๆไง
เหรอ
ก็ไปเลือกให้เต็งอยู่ไง <laughs> ก็
เออมีน้ำตาเขาเนี่ย
อันนี้เราบอกก่อน อันนี
ใช้ไม่เป็นเนี่ยใช้ iPhone 6 มาตั้งแต่
้ก็ไม่ได้มาอวดรวยหรือไม่ได้มาอะไรเพราะว่าเป็นสิ่งของที่
จะด่าเก้านะก็ไม่ได้อวดนะ
ถือว่า เตงก็ช่วยเขาเวลาถ่ายคลิปเวลาบอกว่าถ่ายคลิป ก็ช่วยตลอด ไม่เคยแบบ เคยอะไรไม่เคยแบบทำให้ผิดหวังนะครับทุกคนไม่เคยปฏิเสธกันเลยอันนี้ก็เป็นของขวัญที่เขาอยากมอบให้เต็ง นะครับผมก็ให้เต็งเวลา
ขอบคุณค่ะ
ทำงานนั่นแหละให้มันแบบสะดวกสบายยิ่งขึ้น
เหรอ
เราต้องบอกรักอีกก่อนบอกรักอีกก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอา
<laughs> โอ้ยบอกแพงดินี่อันเนี้ยมันแพงก็รู้ใช่ไหมว่าเขาใช้ iPhone 6 iPhone 7 มาหลายปีแล้วเนี้ย iPhone 8 iPhone 10 X Max 11 12 อีหยังออกมาเสียแน่นแช่ตลอดได้กะแน่นอยากได้ด้วยความไม่ยิ่งอ่ะอยากได้อยากได้แต่ว่าโทรศัพท์เจ้าของมันบ่ได้ห่าง
อืม
มันไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ก็ว่าก็พยายามแบบว่าให้มันห่างก่อนให้มันเป็นอย่างก่อนจังสื่อแต่ว่ารอบนี้โทรศัพท์เขามันมีปัญหาจริงๆก็คือเดี๋ยวกับเมมเต็มเดี๋ยวกับค้างเดี๋ยวกับกระตุกจนว่าสีดึกมันว่าแล้วนั่นก็จมดูแล้วทีเนี้ยเราเคยเข้าไปดูในศูนย์ครั้งนึง
ใช่ อืม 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 เคยไปดูครั้งหนึ่ง
แล้วทีเนี้ยไปเห็นราคาป๊า
แสนแพงจริง
ดมันคือแพงคักแท้แบบมันครึ่งแสนเลยนะนี่
ครึ่งแสนจริงครึ่งแสนถือว่าเป็นกำลังใจให้ทำงานให้คนขยันทำงานต่อไปนะครับผมเอาไปเลย
นะ iPhone 10 13 Pro Max
ไปแล้วบ๊ายบาย
256 จิกสีฟ้า
โมเมนสีบลู
สี
สีบลูอันนี้มันอย่างแหละโอเค
บิดเมื่อกี้มันขึ้นมันโดนตีไทยลงไปต่อใหม่มันก็โดนตีไง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอ้ดีใจกันแล้วดีใจกันแล้วโอเค
ไม่เจอ เอาซื้อไม่ซื้อเคสมาเหรอ
ไม่ไปหาเลือกซื้อเอง
โอ้
<laughs> โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย